มาร่วมเติมความสุขความทรงจำให้คุณและครอบครัวอีกครั้ง กรมประชาสัมพันธ์สทท ร่วมกับ บริษัท TOT จำกัดมหาชน บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ขอเชิญคุณร่วมแรลลี่สู่จังหวัดระยอง ใน PRD Family Rally ครั้งที่ 5 กับ NBT Green Trip 7-8 มิถุนายนนี้ สู่เส้นทางสถานที่ท่องเที่ยว สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวนผลไม้สุภัทราแลนด์ และพักผ่อนกับบรรยากาศสุดชิลริมทะเล ที่เคียงทะเลรีสอร์ท พร้อมด้วยวงดนตรีและกิจกรรมสนุกสนานตลอดงาน สอบถามรายละเอียดได้ที่ www.prd.go.th หมายเลขโทรศัพท์ 026182323 ต่อ 1801 และ 1806-7 1822-23 ในวันและเวลาราชการ ร่วมเติมความสุขโดย
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับไปดูตำรวจบุรีรัมย์จัดกำลังออกตรวจตราตามธนาคารและจุดต่างๆที่มีการนัดจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อป้องกันกลุ่มคนร้ายฉวยโอกาสก่อเหตุปล้นชิงทรัพย์จากชาวนาครับ พลตำรวจตรีชัยเดชปารักษาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้สั่งการให้ตำรวจทุกสถานีตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามถนนสายต่างๆอย่างเข้มงวด พร้อมให้มีการจัดกำลังออกตรวจตาเฝ้าระวังทั้งตามธนาคารและจุดต่างๆที่มีการนัดจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวเพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุปล้นจี้ชิงทรัพย์ซึ่งจะเป็นการซ้ำเติมชาวนาที่เพิ่งได้รับเงินจำนำข้าว ขณะเดียวกันยังกำชับให้ทุกท้องที่ประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนชาวนาอย่านำทรัพย์สินมีค่าหรือเงินทองพกติดตัวเป็นจำนวนมากเพราะอาจตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพในการก่อเหตุชิงทรัพย์ได้รวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนหากพบบุคคลต้องสงสัยหรือมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและดำเนินการกับบุคคลดังกล่าวด้วยครับ ไปดูข่าวกีฬากันครับจักรยานทางไกล stage ที่ 17 มีฝนตกหนักทำให้นักปั่นหลายคนประสบอุบัติเหตุนะครับขณะที่แชมป์ตกเป็นของสเตฟานโน อิราซีครับ จักรยานทางไกลรายการจิโรดิตาเลียใน stage ที่ 17 นะครับเส้นทางพื้นราบในประเทศอิตาลีระยะทางรวม 204 กิโลเมตรครับแข่งขันระหว่างนั้นมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ถนนนั้นลื่นแล้วก็มีนักปั่นหลายคนประสบอุบัติเหตุลื่นล้มครับ ส่วนผลการแข่งขันสเตฟานโน ปีรัสซี่นักปั่นเจ้าถิ่นคว้าแชมป์ stage ไปครองได้สำเร็จ ขณะที่ผู้นำเวลารวมยังเป็นของไนโรควิกตาน่าจากโคลอมเบียของทีมมูวี่สตาร์ได้สวมเสื้อสีชมพูต่อไปอีก stage นะครับ ส่วนเพื่อนร่วมชาติลิโก้เบโตอูรานจากทีมโอเมก้าฟาร์มาควิกสเต็ปอยู่นำตามหลังอยู่1นาที41วินาทีส่วนในวันนี้เป็นการแข่งขันใน stage ที่ 18ระยะทาง171กิโลเมตรครับ ดูกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 แข่งขันเมื่อค่ำวานนี้ครับ เริ่มมาที่ชัยนาทฮาบิทนะครับชนะ GSE สมุทรสงครามไป 3 ประตูต่อ 1 โอสถสภา M150 สระบุรีครับเสมอชลบุรี FC 0 ประตูต่อ 0 นะครับ ราชบุรีมิตรผล FC แพ้ BC เทโรศาสนา 1 ประตูต่อ 2 สงขลายูไนเต็ดแพ้บางกอกกล๊าส FC 1-2 สิงห์ท่าเรือแพ้ SCG เมืองทองยูไนเต็ด 0-4 ครับ เพื่อนตำรวจชนะปตทระยอง 1-0 นะครับ อาร์มี่ยูไนเต็ดชนะแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล FC 2-0